ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีกันย์ สำหรับชาวราศีกันย์คุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมีน ชาวราศีมิถุน ชาวราศีธนู คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และสำหรับทุกราศี เช่น คุณเป็นคนราศีเมษ คุณเป็นคนราศีสิงห์ คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่นดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่อยู่ในราศีกันย์ คุณดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการนะครับ ก็คือวันที่ 5 เดือน 10 ตุลาคม 2564 คือวันตรงกลางนะครับ สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ 2 วันถึง 3 วัน และก็เกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน ก็คืออิทธิพลทั้งหมดก็คือ 7 วัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็คือว่า บางคนถามว่าผมเปิดสอน เรียนดวง Uranian ไหมตอนนี้เปิดสอน สำหรับคนที่อยากเรียนดวง Uranian แล้วนะครับ ก็คือเรียนกับผมเนี่ยผมบอกเลยว่า คุณแบบ ดูดวงเองเป็นแน่นอน 100% ผม รับรองว่า สอนให้คุณจาก Uranian ที่มันยากๆเนี่ย ให้คุณแบบเข้าใจง่ายด้วยโปรแกรมที่ผมใช้ แล้วก็คุณสามารถดูดวงคุณ ดูดวงเพื่อนๆ ดูดวงญาติพี่น้องของคุณ แล้วก็จะสอนหมดก็คือ ดูดวงรายปีรายเดือนนะรายสัปดาห์อะไรประมาณนี้ จะบอกเคล็ดลับให้หมด แล้วก็บางคนอยากดูดวงความรักก็จะสอนเอาดวงมาประกบดวงเราคนที่เราชอบว่าเข้ากันได้ไหม นะทำให้คุณแบบรู้ว่า แบบจะคบกันไปได้มากขนาดไหน หรือดวงที่เราทำธุรกิจกับคนคนนี้ไปได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็สามารถที่จะแบบดูได้ คือให้คุณดูดวง ของคุณเองได้แน่นอน 100% แล้วก็ สอนแบบ ไม่มีกั๊กก็คือให้หมด ก็คือแบบเรียกว่าไงอ่ะไม่มีเลี้ยงไข้เลยแล้วกันนะ แล้วก็สำหรับราคาค่าเรียนเนี่ย สำหรับคนที่ ไม่เดือดร้อนเนี่ยก็คือค่าเรียนเนี้ยก็คือคอร์สหนึ่ง28,000 บาทนะ แล้วก็เรียกว่า เรียน10วันวันละ1ชั่วโมงเนี่ยแล้วก็มีคลิปการสอนให้ ก็คือผมก็จะไปสอน หน้าจอคอมคุณที่บ้านคุณเลยอ่ะแบบเป็นเหมือนสอนออนไลน์แหละ นะไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ผมก็จะไปสอน แล้วก็เป็นการสอนตัวต่อตัวทำให้คุณเรียนรู้เรื่อง แล้วก็ นัด วันเวลาที่คุณสะดวกได้นะครับ แล้วก็สอนแบบกันเองสบายใจได้เนาะได้แน่นอนว่า คือผมเน้นเลยนะครับว่า ผมจะสอนให้คุณดูดวงของคุณเองเป็นแน่นอน 100% แล้วก็อะไรที่มัน แบบจะสอนแต่พื้นฐานระดับกลางแล้วก็ไปขั้นสูงผมจะเน้น ขั้นสูงเพื่อให้คุณแบบ คือพูดง่ายๆอ่ะ ไอ้ที่ผมสอนเนี่ยก็คือสิ่งที่ผมรู้มาเนี่ยเรียกว่าเก็บประสบการณ์มา21ปีเนี่ย ภายใน10วัน10ชั่วโมงเนี่ยผมให้คุณหมดเลย คือไม่มีกั๊กเลยอ่ะคือเพื่อให้วิชาเนี่ย มันอยู่ใน คนไทยประเทศไทยแบบเนี้ยนะไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้คุณเรียนกับผมได้แล้วก็เพียงแต่ว่า คุณต้องใช้อุปกรณ์ก็คือ เครื่องคอมพิวเตอร์แบบ PC ตั้งโต๊ะ หรือเป็นโน้ตบุ๊กแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่าเป็นระบบพวก Windows นะถ้าเป็นพวก Apple Mac เนี่ยโปรแกรมมันจะไม่สามารถที่จะรันได้เพราะว่าเขาออกแบบโปรแกรมที่ผมใช้เนี่ย ที่รันติดตั้งบนระบบ Windows เป็นโปรแกรมที่ดีที่สุดในโลกเลยสำหรับผมนะมันสุดยอดมากนะผมสอนให้คุณแบบหมดเปลือกเลยไม่มีกั๊กคือให้คุณไปดูดวงของคุณเองได้เลยแบบ คือคุ้มมากเลยนะ 28,000 บาทเนี่ยแล้วก็รวมโปรแกรมด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่เดือดร้อนก็เรียนได้นะครับ คือ มันก็คือให้หมดอะนะคือเรียกว่าคุ้มแน่นอน อย่าลืมนะครับ เน้นให้คุณดูดวงของคุณเองเป็น แน่นอนอะไรที่ยากๆเนี่ยผมจะอธิบายแบบสั้นๆเพื่อให้คุณเข้าใจแล้วก็จะมีคลิป ส่งไปให้คุณดู คุณก็จะเหมือนแบบดูซ้ำไงเฮ้ยตรงนี้ตั้งดวงยังไงอ๋อดูอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะแบบ อ๋อมันก็ไม่ยากนี่อะไรประมาณเนี้ย ดูเองเป็นแน่นอน 100% ด้วยโปรแกรมที่ผมใช้นะครับ อันนี้ก็เลยแบบ มาแนะนำประชาสัมพันธ์นะ ทีนี้เนี่ยสมการนี้ก็คือ ดาวทิพย์ฮาเดสศูนย์รังสีกับ ดาวทิพย์อวาลอนเท่ากับจุดเจ้าตาโหนดความสัมพันธ์ ความหมายจะแปลว่า ร่วมประสบการหยุดชะงักของธุรกิจ การตกต่ำของเศรษฐกิจ เป็นผู้ร่วมรู้เห็นในสิ่งที่ซ่อนอยู่ มีการเกี่ยวข้องกับศาสตร์ทางโบราณ โบราณคดี หรือประวัติศาสตร์ การขาดประสบการณ์ ความยากจน อย่างกว้างขวาง ความทุกข์ยากในหมู่ชนการค้า การค้าเศษขยะ หรือของที่ทิ้งแล้ว ความรู้เกี่ยวกับอดีต ประวัติศาสตร์ ศาสตร์ลึกลับ ไสยศาสตร์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็คือว่า บางคนถามว่าผมเปิดสอน เรียนดวง Uranian ไหมตอนนี้เปิดสอน สำหรับคนที่อยากเรียนดวง Uranian แล้วนะครับ ก็คือเรียนกับผมเนี่ยผมบอกเลยว่า คุณแบบ ดูดวงเองเป็นแน่นอน 100% ผม รับรองว่า สอนให้คุณจาก Uranian ที่มันยากๆเนี่ย ให้คุณแบบเข้าใจง่ายด้วยโปรแกรมที่ผมใช้ แล้วก็คุณสามารถดูดวงคุณ ดูดวงเพื่อนๆ ดูดวงญาติพี่น้องของคุณ แล้วก็จะสอนหมดก็คือ ดูดวงรายปีรายเดือนนะรายสัปดาห์อะไรประมาณเนี้ย จะบอกเคล็ดลับให้หมดแล้วก็บางคนอยากดูดวงความรักก็จะสอนเอาดวงมาประกบดวงเราคนที่เราชอบว่าเข้ากันได้ไหม นะทำให้คุณแบบรู้ว่า แบบจะคบกันไปได้มากขนาดไหนหรือดวงที่เราทำธุรกิจกับคนคนนี้ไปได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็สามารถที่จะแบบดูได้คือให้คุณดูดวง ของคุณเองได้แน่นอน 100% แล้วก็ สอนแบบ ไม่มีกั๊กก็คือให้หมด ก็คือแบบเรียกว่าไงอ่ะไม่มีเลี้ยงไข่เลยแล้วกันนะ แล้วก็สำหรับราคาค่าเรียนเนี่ย สำหรับคนที่ ไม่เดือดร้อนเนี่ยก็คือค่าเรียนเนี้ยก็คือคอร์สหนึ่ง 28,000 บาทนะ แล้วก็เรียกว่า เรียน10วันวันละ1ชั่วโมงเนี่ยแล้วก็มีคลิปการสอนให้ ก็คือผมก็จะไปสอนหน้าจอคอมคุณที่บ้านคุณเลยอ่ะแบบ เหมือนสอนออนไลน์แหละ นะไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ผมก็จะไปสอน แล้วก็เป็นการสอนตัวต่อตัวทำให้คุณเรียนรู้เรื่อง แล้วก็ นัด วันเวลาที่คุณสะดวกได้นะครับ แล้วก็สอนแบบกันเองสบายใจได้เนาะได้แน่นอนว่า คือผมเน้นเลยนะครับว่า ผมจะสอนให้คุณดูดวงของคุณเองเป็นแน่นอน 100% แล้วก็อะไรที่มัน แบบจะสอนแต่พื้นฐานระดับกลางแล้วก็ไปขั้นสูง ผมจะเน้น ขั้นสูงเพื่อให้คุณแบบ คือพูดง่ายๆอ่ะ ไอ้ที่ผมสอนเนี่ยก็คือสิ่งที่ผมรู้มาเนี่ยเรียกว่าเก็บประสบการณ์มา 21 ปีเนี่ย ภายใน 10 วัน 10 ชั่วโมงเนี่ยผมให้คุณหมดเลย คือไม่มีกั๊กเลยอ่ะคือเพื่อให้วิชาเนี่ย มันอยู่ใน คนไทยประเทศไทยแบบเนี้ยนะไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้คุณเรียนกับผมได้แล้วก็เพียงแต่ว่า คุณต้องใช้อุปกรณ์ก็คือ เครื่องคอมพิวเตอร์แบบ PC ตั้งโต๊ะ หรือเป็นโน้ตบุ๊กแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่าเป็นระบบพวก Windows นะถ้าเป็นพวก Apple Mac เนี่ยโปรแกรมมันจะไม่สามารถที่จะรันได้เพราะว่าเขาออกแบบโปรแกรมที่ผมใช้เนี่ย ที่รันติดตั้งบนระบบ Windows เป็นโปรแกรมที่ดีที่สุดในโลกเลยสำหรับผมนะมันสุดยอดมากนะผมสอนให้คุณแบบหมดเปลือกเลยไม่มีกั๊กคือให้คุณไปดูดวงของคุณเองได้เลยแบบ คือคุ้มมากเลยนะ 28,000 บาทเนี่ยแล้วก็รวมโปรแกรมด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่เดือดร้อนก็เรียนได้นะครับ คือ มันก็คือให้หมดอะนะคือเรียกว่าคุ้มแน่นอน อย่าลืมนะครับ เน้นให้คุณดูดวงของคุณเองเป็น แน่นอนอะไรที่ยากๆเนี่ยผมจะอธิบายแบบสั้นๆเพื่อให้คุณเข้าใจแล้วก็จะมีคลิป ส่งไปให้คุณดู คุณก็จะเหมือนแบบดูซ้ำไงเฮ้ยตรงนี้ตั้งดวงยังไงอ๋อดูอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะแบบ อ๋อมันก็ไม่ยากนี่อะไรประมาณเนี้ย ดูเองเป็นแน่นอน 100% ด้วยโปรแกรมที่ผมใช้นะครับ อันนี้ก็เลยแบบ มาแนะนำประชาสัมพันธ์นะ อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันที่แปลเป็นภาษาไทยนะครับ อ่านทุกคำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันนะครับ ทุกราศีเลยนะครับถ้าคุณมีจุดเจ้าตานะครับหรือดวงดาวนะครับ อยู่ในราศีกันย์ ที่ค่าองศาที่10องศา ราศีกันย์15ลิบดานะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% นะครับ ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น90 80 70% ลดหลั่นกันไป คราวนี้ ผมจะมาอธิบายเรื่องงานช่วยดีเรื่องความรักทุกอย่างนะครับ ตามลำดับขั้น คราวนี้จุดที่มาสู่รังสีคำว่าสู่รังสีคือดาว2ตัวรวมกันก็คือ ดาวทิพย์ฮาเดสกับดาวทิพย์อาพอลอน center ตรงกลางเนี่ยเรียกว่าจุดที่สู่รังสี ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า ซึ่ง สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มาทำคลิปแบบ general reading ไม่ได้มาทำคลิปแบบไม่ได้เจาะจงดูขำๆไม่ใช่ อันนี้ผมเจาะจงว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับคุณ 100% บวกลบ นะ แล้วก็ คืออยากให้คุณไปจดที่ปฏิทิน แล้วก็เฝ้ารอจดจ่อเราจะได้ไปพิสูจน์กัน คือสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย ผม อยากจะบอกว่าเกิดขึ้นแน่นอนแต่ว่า ผมไม่อยากให้คุณมาเชื่อผม 100% อยากให้คุณกับผมเราไปพิสูจน์กันไง ผมถึงบอกให้คุณจดที่ปฏิทิน แล้วคุณก็สังเกตช่วงนั้นเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบเนี้ย กับตัวคุณแน่นอน แล้วก็ เพียงแต่ว่าคนที่ดูคลิปนี้100 คนก็จะ100อาชีพใช่ไหม คุณต้องไปประยุกต์กับอาชีพคุณ แต่ผมจะบอกว่า อารมณ์และความรู้สึกแบบนี้ที่ผมอธิบายมาตั้งแต่ต้นเนี่ย มันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน นะแล้วก็ ผมก็อยากจะขอขอบคุณสมาชิก ทั้ง2ช่องสมาชิกรายเดือนนะครับ ที่คุณยังสนับสนุนเป็นสมาชิกช่องผมอยู่ ยังไม่ทอดทิ้ง ก็คือช่องแรก Uranian รายเดือนเดือน100 บาท ผมก็ได้70 บาท YouTube แบ่งให้ 70% ช่องที่2 Uranian Line รายเดือนเดือนละ80 บาท ผมก็ได้50 บาท YouTube ก็แบ่งให้ 70% ทั้ง2ช่อง150 บาท เงินที่ผมได้ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่150 บาทโทษที100ได้70 บาทใช่ไหม แล้วก็ อีกช่องหนึ่ง80 บาทได้50ผมได้130ถูกไหม เอ้ยไม่ใช่ดิได้120โอ้ คิดสมการดาวปวดหัวเลย ไอ้เงินที่ผมได้70 บาทกับ50 บาทเนี่ย ก็คือ120 บาท เงินนั้นไปไหนก็ไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ต ค่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มันจะมีเสื่อมลงมันก็ต้องสะสมเงินในการที่อัปเกรดคอม เงินนั้นไม่ได้ทำให้ผมร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี คือแบบ เรียกว่ายังไงอ่ะ สำหรับคนที่เป็นสมาชิกทั้งสองช่อง คุณก็ add ไลน์มาหาผมผมจะ หาจุดเจ้าตา ฟรีมูลค่า414 บาทให้คุณดูแบบด่วน คุณจะได้ดูว่าคุณดูราศีไหนได้ เพราะว่าจุดเจ้าตาจะมีอิทธิพลกับคุณไปตลอดชีวิต คุณจะได้ไม่เสียเวลา ในการที่คุณ หลงทางชีวิตของคุณเนี่ยว่าคุณควรจะทำอาชีพในอะไร หรือ ทิศทางของคุณเนี่ย แล้วก็คนที่เป็นสมาชิก สิ่งที่คุณจะได้ก็คือคุณจะได้ดูคลิปล่วงหน้าก่อนคนอื่น30วัน บวกลบ อย่างไม่มีโฆษณาไม่มีจอมืด นะครับแล้วก็เปิดมาก็ดูได้เลยนะครับ แล้วก็ สำหรับ คนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกช่องคลิปนี้คุณก็จะได้ดู นะ ก่อนวันที่เกิดเหตุการณ์แน่นอน3วัน5วันบวกลบ แล้วก็ ระหว่างที่คุณดูคลิปอาจจะมีจอมืด มีสะดุดก็อย่าโกรธอย่าเกลียดผมเลย เพราะผมไม่มีทางเลือกจริง มันจำเป็นที่จะต้องลงคลิปที่มีความแตกต่างไม่งั้นคนที่เป็นสมาชิกช่อง เขาก็ไม่ต้องเป็นสมาชิก ถูกไหม ทำไมต้องเปิดรับสมาชิกช่องบางคนสงสัย คือ เอาที่เท่าผมศึกษามา ยอดวิวดู YouTube 10,000 วิวจะได้เงิน1เหรียญดอลลาร์ก็คือ30บาท แล้วผมมานั่งอธิบายคลิปแบบละเอียดอย่างเงี้ย คนที่ดูคลิปผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทพวกจอมหงวนเนี่ย คุณเคยดูหนังจีนใช่ป่ะสอบจอมหงวนเนี่ย พวกแบบ คนที่มีแบบ คนที่เขาต้องการความจริงอ่ะ ฉะนั้นคลิปหนึ่งอาจจะมีคนดู100วิว300วิว คุณว่ามันจะได้ค่าโฆษณาเท่าไหร่อ่ะ75สตางค์มั้งบาทเดียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่พอซื้อมาม่าห่อละ5บาทมาต้มกินด้วยซ้ำ นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้อง มีการเปิดรับสมาชิกช่อง เพราะว่า คือ มันมีค่าใช้จ่ายอ่ะ ผมก็เลยต้องมาอธิบาย เพราะว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจ อาจจะเกลียดผมโกรธผม โดยที่ว่าไม่ อยากรับรู้ เหตุผลต่างๆที่ผมอธิบาย อยากจะดูฟรีดูแบบไม่มีโฆษณา ดูก่อนเหมือนคนที่เป็นสมาชิกช่อง คืออันนี้ผมก็เลยต้องมาอธิบายเหตุผล ก็อยากให้ทุกคนโปรดเข้าใจด้วย โปรดเห็นใจผมด้วย ผมเลยมาอธิบายทุกคลิปเลย นะเพราะว่าบางคนอาจจะเพิ่งมาฟังก็อาจจะเฮ้ยทำไมต้องเป็นแบบนี้ นี่คือที่มาที่ไป นะ โอเคไหม เราเข้าใจตรงกันนะ จุด mid point นะครับ คราวนี้เนี่ย10องศาราศีกันย์15ลิบดาเนี่ย คือได้รับอิทธิพลของตัวนี้ครับ ของราศีสิงห์ก็คืออาทิตย์ก็คือตัวเราสามีพ่อผู้ชาย อันนี้ก็จะตีความหมายว่า ช่วงนั้นเนี่ย กิจกรรมที่ตัวคุณอาจจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหา แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณสามารถทำได้ แล้วก็ มีความโดดเด่น อาจจะเป็นลักษณะที่ ต้องเราเท่านั้นที่ต้องเข้าไปทำหรือเป็นส่วนที่ ลูกค้าอาจจะให้ความสำคัญกับคุณ องค์กรหน่วยงาน อาจจะให้ความสำคัญกับคุณค่อนข้างมาก ซึ่ง เพราะว่าคุณอาจจะมีความโดดเด่นบางอย่าง เพราะว่า ราศีสิงห์ก็คืออาทิตย์ก็คือเหมือน การแข่งขันความโดดเด่น ทีนี้ผมจะมาลงรายละเอียดตรงนี้นะครับ ดาวทิพย์ฮาเดสก่อน ดาวทิพย์ฮาเดสแปลว่าอะไร ผมจะอ่านให้คุณฟัง คือแบบ เพียงว่าคนที่ดูคลิปผมเนี่ยคุณต้องไปประยุกต์กับอาชีพคุณ คนที่ดู100 คนก็100อาชีพสิ่งแวดล้อมคุณเพื่อนฝูงเจ้านายมีทั้งคนดีเห็นแก่ตัวแตกต่างกัน แต่อารมณ์และความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนผมย้ำเลยว่าเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน คุณต้องไปพิสูจน์กับผมคุณจะได้หายข้องใจ นะ แล้วก็ ผมก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกรายเดือนทั้งสองช่อง ที่คุณยังไม่ทอดทิ้งผมคุณยังให้การสนับสนุนผมอยู่ ผมขอขอบคุณจริงๆจากใจ ผมจะบอกให้ว่า อยากให้คุณภูมิใจกับผมเลยว่า คุณคือผู้ผลักดันที่ทำให้ผม มีเรียกว่าไง มีพลังที่มาทำคลิปดีๆให้เพราะว่าคนเขาจ่ายตังรายเดือนเขารอคลิปเราอยู่ไง คือเราก็ต้องแบบขยันใช่ไหม แล้วก็ข้อดีอย่างคนที่เป็นสมาชิกทั้งสองช่องคุณแอดไลน์มาหาผมผมจะหาจุดเจ้าตาด่วนให้คุณเนี่ย ฟรีมูลค่า444 บาท จริงๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะแบบ คุณสามารถดูคลิปได้สูงสุด5ราศีเลยนะ แล้วน้อยสุดเนี่ยก็คือ3ราศีเพราะว่าจุดเจ้าตาของคุณมันคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของคุณมันคือ GPS ของคุณบนโลกใบนี้ แล้วมันยังไงมันดูไงมันก็แม่นเพราะมันคือของคุณ นะอันนี้ สำหรับคนที่เป็นสมาชิกช่องเดียวช่องนึงคุณไม่ได้เป็นเนี่ย คุณอาจคิดว่าวันที่เป็นสมาชิก วันที่เกิดเหตุการณ์มันจะเหมือนกันมันไม่เหมือนกันนะ วันนี้ผมก็เลยมาบอกอะไรมาเนี้ยเผื่อคุณจะแบบเป็นสมาชิกช่องหนึ่งคุณก็ได้สิทธิ์นะฟรีมูลค่า444 บาทคุ้มมาก นะ คุณจะได้ไม่เสียเวลาหลงทางกับชีวิตคุณ เราคิดดูเดี๋ยตัวเราเนี่ยอายุเท่าไหร่30 40นะ ที่ผ่านมาเนี่ยมันหลงทางมันอ้อมโลกมานานแค่ไหนอย่างเงี้ย เราไม่รู้ทิศทางเราแบบเนี้ย แล้วก็ คนที่เป็นสมาชิก ข้อดีคุณจะได้ดูคลิปล่วงหน้าก่อนคนอื่น30 วัน ระหว่างที่คุณดูคลิปจะไม่มีโฆษณา อย่างแน่นอน นะ แล้วก็ สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกคลิปนี้คุณก็จะได้ดูล่วงหน้าก่อน3วัน5วันบวกลบ คลิปที่คุณดูอาจจะมีจอมืดมีสะดุดมีโฆษณา ผมไม่มีทางเลือกจริงอย่าโกรธอย่าเกลียดผมเลยเพราะถ้าเกิดผมทำให้คุณดู เหมือนแบบที่สมาชิกดูคนที่เป็นสมาชิกรายเดือนใครเขาจะมาเป็นสมาชิกรายเดือน ถูกไหมครับ อันนี้ผมก็ต้องขอโทษโปรดเข้าใจผมด้วย อ่านเพื่ออะไร อ่านเพื่อ ให้คุณไปประยุกต์กับอาชีพของคุณได้ ดาวทิพย์ฮาเดสจะมีเฉพาะในดวง Uranian เท่านั้น ดวง Uranian ไม่ใช่โหราศาสตร์ตะวันตกคนละวิชากัน ดาวทิพย์ฮาเดสแปลว่า ความยากจน ความต้อยต่ำพลังทำลายจากอดีต ขยะ ความสกปรก ลังเล รีรอความล่าช้า ความหมายทั่วไป ความยากจน ความไม่ราบรื่น ขยะมูลฝอย ความเจ็บป่วยชนิดเรื้อรัง หรือตกอยู่ในสภาวะผิดปกติ หรือยากลำบาก ทุกขเวทนา ความเป็นม่าย โรคติดต่อของเก่า อันนี้เนี่ยคือความหมายดาวทิพย์ฮาเดสตอนนี้ดาวทิพย์ฮาเดสอยู่ที่ค่าองศา 11 องศาราศีกรกฎ 21 ลิบดาเนี่ย กรกฎก็คือดาวจันทร์ จุดเจ้าตาจันทร์กับดาวจันทร์ในดวง Uranian ก็คือเหมือนกันแต่ว่าในดวง Uranian เนี่ย ดาวจันทร์เนี่ยก็จะเป็น จุดเจ้าตาตัวหนึ่งซึ่ง บ่งบอกความเป็นตัวเราเพราะว่า จันทร์ภาษาอังกฤษก็คือ M O O N Moon เนี่ย ก็แปลว่าอารมณ์ ความเป็นแม่ภรรยาผู้หญิงในบ้าน ชั่วโมงของที่เราชอบ ทีนี้ ดาวทิพย์ฮาเดสเนี่ยที่อยู่ที่ 11 องศาราศีกรกฎ 21 ลิบดาเนี่ย คือได้รับอิทธิพลของราศีสิงห์ ก็คืออาทิตย์ก็คือตัวคุณอันนี้ก็จะเป็นจุดที่สามารถที่ ทำไมต้องมีการเปิดรับสมาชิกช่อง บางคนอาจจะสงสัย ฉันก็เคยดูฟรีมาตลอดทำไมต้องมาเสียตังค์ดู คือถ้าที่ผมศึกษามาเนี่ย ยอดวิว YouTube อะ ดู 10,000 วิวอะ ก็จะได้เงินประมาณ1เหรียญดอลลาร์30 บาทอะ แล้วคุณคิดดูนะคลิปผมเนี่ยผมทำแบบแนวแบบเอาความจริงมาพูดอะ แนววิชาการมาอธิบายมีเหตุมีผล มันก็เหมือนคุณไปเรียนหนังสือ เรียนไปติวเพื่อติวสอบอะ คลิปแบบนี้มันก็จะมีพวกจอมหงวนที่สอบแบบจอมหงวนแบบเหมือนเราดูหนังจีนเนี่ย นะสอบจอมหงวน มันก็จะมีแต่พวกจอมหงวนที่เขาสนใจมาดู แล้วยอดดูมันก็100 วิว200 วิว300 วิว คุณว่ามันจะได้เงินจากค่าโฆษณาเท่าไหร่75 สตางค์มั้ง1 บาทมั้ง ยังไม่พอซื้อมาม่าห่อละ5 บาทมาต้มกินเลย คือ เงินค่าสมาชิกเนี่ย ก็คือ รายเดือนเนี่ย100ช่อง Uranian YouTube แบ่ง 70% ให้เราใช่ไหม ช่อง Uranian Line YouTube แบ่ง รายเดือนให้เราเนี่ย70% ก็80 บาทก็ได้ประมาณ50 บาท ก็คือ120 บาทเนี่ย ไม่ได้ทำให้ผมร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี100 ล้านพันล้านนะ เงินนั้นไปไหนผมจะอธิบายให้ เงินนั้นก็ไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนเนี่ย นะ ค่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในการตัดต่อในการทำคลิปให้ดู ทุกอย่างมีค่าใช้จ่าย แล้วถ้าเราไม่มีค่าใช้จ่ายเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะแบบว่า มาทำสิ่งที่ดีให้ได้เพราะทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่าย ทีนี้ผมอธิบายแบบละเอียดมากเลย อธิบายเหตุผลว่าทำไมคลิปต้องเป็นแบบแนวนี้ นะ ซึ่ง เรียกว่ายังไง การที่ ผมมาอธิบายเนี่ยเพราะว่าผมเชื่อว่ามีบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบผม อาจจะแบบหมั่นไส้ผมมีอยู่แล้ว อาจจะไม่ เข้าใจเหตุผลที่ทำไมต้องทำคลิปแนวนี้ อันนี้คือเหตุผลที่ผมต้องมาบอก นะ ก็หวังว่าทุกคน คงจะเห็นใจผม แล้วก็คงจะเข้าใจผม นะ โอเคไหม จะ ตีความหมายว่า คุณอาจจะต้องเข้าไปแก้ปัญหางาน บางอย่างที่ คนที่ เหมือนแบบ คนที่เขาต้องการให้คุณเข้าไปแก้ปัญหาเนี่ย เพราะว่าคุณอาจจะทำงานออกมาแล้วถูกใจ แล้วเขาก็เหมือนติดใจก็อยากจะให้คุณเข้าไปแก้ปัญหา เช่น ลูกค้าอาจจะมีปัญหาอยู่ๆก็ต้องมาติดต่อคุณทำให้คุณสามารถที่คุณจะได้เงินได้ เงินหรือได้ผลประโยชน์ดีๆจากการที่เขาต้องการความช่วยเหลือ หรือ บางทีคนอยู่ในองค์กรทำงานอยู่ในองค์กรก็คือ การที่คุณอาจจะเข้าไปทำงานบางอย่างที่เป็นลักษณะของ การแก้ปัญหา ที่ ต้องเราเท่านั้นที่จะต้องเข้าไปทำ คราวนี้เนี่ย ผมจะลงรายละเอียดตรงนี้เพิ่มนิดนึง ในดาวทิพย์ฮาเดสเนี่ย คือ เขาอยู่ในเรือนตาที่สอง ซึ่งเรือนตาที่สองเนี่ยก็คือราศีพฤษภก็คือการกินการคัดสรร ผลประโยชน์อันนี้ก็จะเป็นจุดที่จะบอกได้ว่า คุณมีโอกาสที่คุณจะได้ผลประโยชน์